คือตอนนี้เนี่ยนะครับผมลง rank มาผมเล่นมา 5-6 ทีมเนี่ยผมไม่เคยเจอเลยนะครับทีมแบบนี้นะผมไม่เคยเจอจริงๆอยู่ดีมาถึงมันก็นี่แหละแบบนี้เลยด่ากันแย่งเลนมั่วเลนไปหมดนะครับนะ ผมก็งงนะเพราะระบบอะไรที่ GM เนี่ยเขาได้ ตั้งมาเห็นเขาบอกว่าอะไร win rate อะไรนี่แหละนะครับ ไม่เห็นมันเป็นจริงเลย ดูมันสุ่มอะไรมาไม่รู้บางคนก็57บ้างบางคนก็60ก็ยังเล่นโง่อยู่ดีอะนะครับ นะเจอแบบนี้เนี่ยหัวร้อนตามๆกันไปนะคือผมกดไฮยาเตะมานะเพราะ รู้สึกว่าไหนมันก็ไม่ชนะแล้วผมก็โยนแม่งไปด้วยเลย นะ มันก็เลยเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยดูดิเขาแบบโอ้โหแบบครบ ทุกตำแหน่งอะนะครับแล้วดูฝั่งผม มีแต่ diamond นะครับนะมี diamond 2คนฝั่งนู้นมี diamond 3คนเลยนะ ครับฝั่งผมมี commander 3คน แพ้นะครับ แบกไม่ไหวจริงๆนะครับก็คือเกมมันก็มาตอนแรกก็ยังไม่มีอะไรนะครับเล่นไปสักพักเดี๋ยวมันก็ด่ากัน ดูนะ นะเป็นไงเดี๋ยวมันก็ด่ากันนะครับไก่ทางไหนไม่รู้ไม่ตามมาวะอะไรของมันไม่ตามเลนวะนะครับก็คือแล้วดูตัวเองอะตามเลนไหมนะครับก็คือมันแก้ปัญหาไม่ได้จริงๆไอ้พวกที่ตามเลนแล้วก็ report ไม่ได้นะครับ มันแก้ไม่ได้จริงๆ นะตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ ก็คือแบบผมอยากแบบให้คิดนะครับว่าตอนนี้เนี่ยผมอยู่เนี่ย rank นะครับเป็น commander เนาะ commander ประมาณ4นะครับนะ commander ประมาณ4เล่นมันก็น่าจะรู้เรื่องกันแล้วแต่อันนี้ไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับนะ มันก็เลยเกิดคลิปนี้ขึ้นมาผมคิดว่าทีมนี้แหละขยะที่สุดแล้วนะครับทีมที่แบบ ไม่ความร่วมมือนะครับด่ากัน นะแย่งเลนมั่วเลนไปหมดนู่นครับยอนถูก first blood แล้วครับ นะ แบทแมนอยู่นี่นะ นะครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับดูข้างบนครับดูเลนบนครับ โดนโถมครับไม่มีใครไปกันป้อมสักคนดูยอนครับยืนยิงคีป่าอยู่นี่นะดูดิดูมันเล่นกันนะครับนะดูมันเล่นกัน ปล่อยให้ mage ไปกันป้อมทั้งที่ mage อยู่กลางนะครับต้องขึ้นไปกันป้อมให้มึงยอนเอ้ย นะครับนะ โอ้โห ตอนนี้ป้อมบนเสียไปแล้วนะครับป้อมบนเสียไปแล้ว ผมพยายามจะป้อมล่างนะแต่เอาไม่ได้เพราะมันเป็นโอเมนไงนะครับเสียวมันโดเสียวมันขังนะครับ ขังขึ้นมาเนี่ยคือจบเลยนะแต่ฮายาเตะมันยังพอพลิกได้นะครับด้วยอันติเนาะ ก็คือผมจะขึ้นเป็นถุงมือคีก่อนนะครับ1อันเพื่อ โอเมนเนี่ยมันไอ้นี่นะโอเมนมัน ulti แล้วมันจะมีโอกาสคีนะครับนะโอเมนเสีย flicker ไปแล้ว <laughs> เพราะว่าเรารู้ทันไงเพราะมัน flicker แน่นอนครับว่ามันต้องจับเราแน่นอน เราเลยสองมาก่อน นะครับ ตอนนี้กลางคิวนะครับ2คนก็คือเมดลอเรียวนะครับ ก็คือเล่นค่อนข้างดีอยู่แต่คนอื่นเล่นไม่ดีเลยนะครับนะ ยอนแล้วก็เอลสุนี่เพิ่งซื้อมาใหม่นะครับ นะเพิ่งซื้อใหม่โล่2เล่นไม่เป็นครับยืนซูมอย่างเดียว นะ ผมเจอมาหลายคนแล้วนะครับไอเอลซูเนี่ยก็คือมันถึง late game แล้วเนี่ยไอยิงธรรมดามันแรงอยู่แล้วไง ใช่ไหม เอาละครับพอมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับนะพอมาถึงตอนนี้เนี่ย ก็คือผมจะโดนโอเมนล็อกนะครับนะเนี่ยนะ <laughs> พอโดนล็อกมันก็มีคนมาลุมนะครับ <laughs> ก็คือถ้าเกิดเราออกถุงมือคีสักหนึ่งอันมาก่อนนะครับเราจะสวนโอเมนได้นะครับมีสิทธิ์ชนะนะครับผมนะ มีสิทธิ์ชนะนิดนึงนิดนึงจริงแบทแมนตายโง่นะครับ นะเป็นไง ก็รู้อยู่ว่าเขาอยู่ตรงนั้นนะครับยังจะมาฟาร์ม creep ต่ออยู่ตรงนี้นะครับแทนที่จะมาเกาะป้อมนะครับนะหรือว่าไปเลนอื่นก็ได้นะอันนี้คือมาตายโง่เลยนะครับเอาจริง นะอันนี้คือผมโดนโถมทั้ง4ตัวเลยนะครับแต่ผมพยายามมาชนะพวกมัน4เลยนะ <laughs> นี่นะครับ ไอ้2คนนี้มันก็ยังไม่ไปไหนนะมันก็พยายามจะเอาป้อมนะครับ ก็คือเมื่อแบบ เวลาแบบเล่นไปเรื่อยนะครับ carry นะรู้ว่าตัวเองยืนไม่ไหวนะครับหรือว่า โดนโถมเยอะเกินไปให้ออกจากป้อมเลยนะครับอย่าไปยืนคาไว้แล้วตายนะครับแล้วเสียป้อมงี้ไม่ถูกนะครับไม่ถูก นะ ตายเสียป้อมอีกโอ้โหแม่งโคตรคุ้มอ่ะ นะให้ไปเดินเลนอื่นดีกว่านะครับผมนี่คือแบทแมนมาแล้วแบทแมนมาแล้ว ดูดิมันจะทำอะไรได้นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยแบทแมนเกมนี้เนี่ยมันตายไป11-3เลยนะครับ11ตัวคือแบบป่านะ ป่ามันต้องแบกดิยังให้ตำแหน่งอื่นแบกได้ไงอะนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรอีกเหมือนเดิมครับตรงกลางคิวกันอีกแล้ว <laughs> นะครับ ก็คือผม อัด นะครับแล้วก็ พอดีเสียงในนั้นมันฟังไม่ดีนะครับผมก็เลยเอามาพากย์ใหม่อีกครั้งแล้วกันอันนี้คือคลิปแรกนะ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะครับ นี่ผมเดินมาตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมก็เจอเซฟิตอยู่ในป่าเนี่ยนะครับเพราะว่ามันไอ้นี่อยู่นะครับซุ่มอยู่ นะครับนะ ตอนนี้ mage เราเปิดไปแล้วนะครับเพราะว่าทีมไม่มีแท้งก็ยังที่รู้นะครับมันเล่นยากมากนะครับผม roam เสือกไปเล่นลอเรียวซะงั้นนะครับนะ ดู ครับ <laughs> ดูลอเรียวครับเลือดไม่มีแล้วมันพยายามจะเข้าไปอีกนะครับ นะ ดูเอลสูครับผม อยู่ข้างหลังครับ เวลาเกิด team fight เนี่ยเอลสูตัวนี้เนี่ยอยู่ข้างหลังอย่างเดียวเลยครับ รอซูมยิง skill 2นะครับ ก็คือเอลสูเนี่ยอย่างที่รู้แหละ skill ยิงธรรมดามันแรงจะตายนะครับ อันนี้คือผมโดนเซฟิตตีนะ หนีไม่ทัน เอ้ยหนีทันหนีทัน นะครับ เกือบแล้วเมื่อกี้ มีตัวของฟิกเกอร์เนาะ นะครับ ถ้าเกิดเอาล้างสถานะมันเนี่ยยิงไม่ทันเลยนะครับ คือเผื่อใครไม่รู้นะไอ้ล้างสถานะเนี่ยมันล้างป้อมได้นะครับผม เริ่มกดยอมแพ้แล้วนะครับ ตอนแรกผมก็กดยอมแพ้นะครับ เพราะว่ารู้สึกว่ามันเสียเวลาไงนะครับ พอสักพักเล่นไปเล่นมานะครับ รู้สึกว่า มันพอจะสวนได้นะครับนะ โอเคนะครับ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยก็คือฝั่งนู้นเขามีแท้งนะครับ มีตัวยืน มีตัวทุกตัวนะครับ ที่มันครบตำแหน่งนะครับ มันก็เลยนะครับไดยันป้อมได้ดูนะครับ ยอนเห็นไหมมันเดินเข้าไปตายแบบ skill 2ของดีแลกที่มันช้าๆนะครับ ดูมันโง่ขนาดไหนนะครับนะ ก็คือมันมีธงมีแท้งนะครับ มันก็เลยมีตัวยืนแต่ฝั่งผมดูไม่มีนะครับ มีอยู่ตัวบางๆนะครับ ฟาร์มก็โง่นะครับ carry อีก2คนก็โง่นะครับ อันนี้ผมพูดได้เลยนะ เพราะว่ามันยังไงอะ ดูมันเล่นกันเด็นะครับ ดูมันเล่นกัน เรียกได้ว่าทีมนี้ขยะที่สุดแล้วที่ผมเคยเจอมานะ อันนี้พยายามลาดไม่ได้นะ <laughs> นะครับ ก็โดนลาดอยู่ดีนะครับ ulti ไปแล้ว ขนาด ulti แบบมันตีรัวๆนะเมื่อกี้ ตอนนี้ก็ยังไม่มีอะไรเหมือนเดิมนะครับ fight ยังไม่เกิดนะครับ fight ยังไม่เกิด ถึงเกิดก็แพ้อยู่ดีนะครับ นะครับ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเข้าสู่ late game แล้วนะครับ ฝั่งนู้นก็ได้ Dark Slayer มาแล้วเรียบร้อยนะครับนะ ซึ่งฝั่งผมเนี่ยก็พยายามกันป้อมนะ เพราะว่าฝั่งนู้นมันมีตัวของมังกรเนาะที่มาคอยตีป้อมนะครับ ดูครับเอลสุ <laughs> นี่ครับ รอเลี้ยวนะ เรียบร้อยครับผม โดน ulti ดีแลกนะครับ ดู นะครับ ตอนนี้เซฟิตก็มาล้วงหลังอีกนะครับ บอกเลยว่ามันไม่มีตัวยืนคือมันเล่นยากมากอะนะครับ นะ อันนี้คือ late game แล้วนะครับ ก็คือ ฝั่งนู้นเนี่ยเริ่มของจะเยอะแล้วนะครับ แล้วฝั่งผมของก็เริ่มเยอะแล้วด้วย ซึ่ง carry late game เนี่ยมันก็ค่อนข้างแรงเนาะ นะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยมันเป็นตัวนะครับ ตีแท้งได้สบายๆอยู่แล้วนะครับ มันก็เลยง่ายนะครับผม อันนี้คือ flicker ผิดทางถ้าถูกทางเนี่ยอาจจะได้ดีแลกนะครับนะ ตอนแรกผมคิดว่าอลิสมันไม่ตายไง ดูครับ ดูทีม โอ้โห ดูเซฟิตครับ ดูใน map มันเข้ายันบ้านอ่ะ มันไม่มีตัวยืนอ่ะ ถ้าเกิดมันมีแท้งสักตัวหนึ่งอะไรเงี้ย มันไม่กล้าเข้าหรอกครับผู้ชม นะ ดูไวโอเลตครับ ยิงฟรีรอเลี้ยวครับผม โดนขังอีกเรียบร้อยครับ <laughs> โดนล็อกของโอเมนนะ ตอนนี้ป้อมของผมนะครับก็เหลืออยู่ ป้อมเดียวแล้วนะครับ ดูซิว่ามันจะกันกันยังไงนะครับ พอมาถึงตอนนี้นะครับ ฝั่งนู้นเขาก็เริ่มจะมายืนแบบแหลมๆหน้าบ้านเราแล้วนะครับ เพราะว่าป้อมเราไม่เหลือแล้วนะครับ เขามีพื้นที่เล่นเยอะกว่านะครับ แล้วฝั่งผมดูสินะครับ อันนี้คือผมต้องมายืนแนวหน้าให้นะครับนะแทนที่ยอนมึงจะยิง creep นะครับ เมื่อกี้ผมยืนค้ำให้แล้วแท้ๆนะครับ มันไม่ทำอะไรเลยดูเซฟิตครับ ดู โอ้โห คือเมื่อกี้ผมค้ำให้แล้วแทนที่จะมาแบบ1แล้ว ulti ไม่ใช่1แล้ว ลูดนะครับนะ คือเมื่อกี้ผมเข้าไปค้ำให้นะ ตายนะครับ เรียบร้อยเซฟิตตายนะครับผม คือมึงควรจะยิง creep ก็ยิง creep สินะครับนะ อันนี้คือโอเมนเข้ามาเลยนะครับ เพราะมันไม่กลัวแล้ว เพราะไม่มีแท้งอะนะครับ ถ้ามีแท้งอะมันไม่กล้าเข้ามาหรอก นะ เอาละครับ พอมาถึงตอนนี้เนี่ยนะครับ มันตีบ้านผมจนเลือดเหลืออยู่แค่นี้นะครับ ดีนะผมเกิดทันแล้วออกมากันบ้านได้นะครับ มันก็เลยมีโอกาส เล่นต่ออีกแป๊บหนึ่งนะครับนะ ดูดิ คีปถม4ทางเลยนะครับ เอ้ย3ทางดิ ดู นี่คือผมออก มากันคีปทันไง ถ้าเกิดออกมากันไม่ทันก็ไม่เล่นต่อแล้ว คือตอนนี้นะครับ ของของผมเนี่ยก็เริ่มเต็มแล้วนะครับ มันก็เลยแบบเริ่มจะแรงแล้วนะครับสำหรับไฮยาเตะ late game เนาะนะครับ คือยิงแท้งทีเดียวนี่หายได้เลยนะครับนะ ทิ้งมันไว้ทิ้งมันไว้ไม่ได้จริงๆนะครับไฮยาเตะ late game เนี่ยแรงมาก นะครับอ่ะ Dark Slayer ตัวที่2เสร็จแล้วนะครับ ตาย นะ ก็ที่เหลือนะครับ ก็รอกันบ้านอย่างเดียวคือ รอบนี้นะครับ รอบนี้คือฝั่งนู้นนะครับ เขาปล่อยมังกรไกลนะครับ ผมก็เลยมีสิทธิ์ที่จะเล่นต่ออีกรอบหนึ่งนะครับ สรุปคือมันเอา Dark 3รอบอะนะครับคุณผู้ชม นะอันนี้คือไวโอเลตเนาะอันนี้ ผมก็ตามไปฆ่ามันได้นะครับ เพราะมันฆ่าเพื่อนเราไป นะครับ นี่ครับ มันปล่อยมังกรตรงนี้ครับ แล้วคราวนี้ มันมีตัวของแบทแมนนะครับ ยืนอันนี้ไว้ให้อยู่ ผมก็เลย ยิงตัวของมังกรได้นะครับนะ รอบนี้ก็กันบ้านได้สำเร็จอีกรอบหนึ่งนะครับนะ ปึ๊บนะ เซฟิตมาครับ นะไม่กล้าเข้าแล้วนะครับ เพราะว่า carry มันเริ่มยิงแรงแล้วนะครับ ถ้าเกิดมันเข้ามาสุ่ม4สุ่ม5เนี่ยอาจจะโดน skill 1ผมตายเลยก็ได้นะ เพราะมันแรงมากนะครับ นี่ครับมาอีกแล้ว เฮ้ยเมื่อกี้โดนใบนะครับ โดนอลิส อลิสถึงมัน nerf ไป slow ยังอยู่นะ slow นะ นี่ครับเอลสูตายอีกแล้วนะครับ อันนี้คือผมพยายามจะ ulti นะครับ ได้2คน อีกคนหนึ่งหนีไปได้นะครับ นะ ถ้าเกิดมีแท้งสักหนึ่งตัวเนี่ยผมคิดว่ามันมีสิทธิ์ชนะสูงแต่รอบนี้ไม่มีครับ นะก็เลยเล่นยากงี้ผมคิดว่าทีมนี้แหละอันนี้ที่สุดแล้วนะครับขยะที่สุดนะใครจะว่าไงผมก็ว่ามานะครับอันนี้คือผมฆ่าเซฟิตได้นะเพราะว่ามัน ulti ว่าวใส่ตัวของ ไอ้นี่นะลอเรียวครับผม ก็คือเซิร์ฟนะครับไม่ใช่ดิเกมมันเป็นอะไรไม่รู้นะอยู่ดีมันก็กระตุกเองของมันนะครับน่าจะเป็นที่เซิร์ฟแหละเพราะว่าโทรศัพท์ผมมันไม่น่าจะเป็นอะนะครับตอนนี้ก็ยื้อเกมไว้ได้อยู่สักพักหนึ่งนะครับเดี๋ยวพอ Dark Slayer เกิดอีกรอบนึงเดี๋ยวมันก็เอาอีกนะเพราะว่าทีมผมเอาไม่ได้เลยนะ นะครับพอมาตรงนี้เนี่ยนะครับมาตรงกลางนะครับเพราะว่าทีมผมเนี่ยนะครับ carry มันเยอะนะครับไอ้ mega creep นะครับหรือว่า super creep เนี่ยนะครับมันก็เลยตายง่ายนะครับว่า carry มันเยอะนั่นเองนะครับคือตอนนี้นะครับทีมฝั่งตรงข้ามเขาได้ตัวของ Dark Slayer ตัวที่3ไปแล้วนะครับซึ่งฝั่งผมเนี่ยก็ได้ buff มังกรมานะครับนี่แหละไอช็อตนี้นะครับไอช็อตนี้เนี่ยพลิกได้เหมือนเดิมครับยื้อ fight ไว้ได้อีกนะครับนะยื้อ fight ไว้ได้อีกนะ แต่ครับผมไวโอเลตนะครับนะก็คือมันก็จะมีอีก2คนนะครับไปป้วนเปี้ยนอยู่หน้าป้อมนะครับแต่ก็เข้าไม่ได้อยู่ดีนะครับ นะ ก็คือกันบ้านได้สำเร็จอีกรอบหนึ่งนะครับคือจะบอกไว้ก่อนนะรอบต่อไปไม่มีแล้วนะครับ นะ คิดยังไงกับทีมนี้ครับผมคุณผู้ชมนะคิดยังไงกับทีมนี้ ก็คือถ้าเกิดมันเอาจริงนะถ้าเกิดมันตามเลนหรือว่าเล่นตามตำแหน่งที่ตัวเองได้นะครับทีมนี้มีโอกาสชนะสูงนะเพราะว่าแต่ละคนมันก็ถือว่าเล่นดีมากในช่วง late game นะครับแต่พอประมาณต้นเกมนี่โยนไปหน่อยนะไอ้พวกนั้นนะครับนะอันนี้คือสวนไปแล้วประมาณ1ป้อมนะครับนะเพราะว่ามี carry เยอะไงครับป้อมมันก็เลยแบบแตกเร็วนิดหน่อยนะครับนะ อันนี้คือ carry 3คนนี่แหละคือตรงนี้แหละตรงที่ผมพลาดกันนะครับเพราะว่าลืมดูนะครับว่าฝั่งนู้นมันเกิดนะครับมันเกิด 3-4 คนเลยนะแล้วคราวนี้มันโถมครับ ไม่รอดครับผมนะ ตายครับเรียบร้อยนี่คือพลาดแล้วนะครับแพ้แล้วนะครับมาถึงตรงนี้แล้วคราวนี้มันก็เหลือแบทแมนแค่คนเดียวครับนะเหลือคนเดียวก็ทำอะไรไม่ได้แล้วนะครับนะคือเมื่อกี้ มันก็ผิดพลาดด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าลืมดู map นะครับว่ามันเกิด3คนนะครับนะก็ไว้บทเรียนแล้วกัน นะครับทีมแบบนี้นะครับ นะ ทีมแบบนี้อย่าได้เจอเลยดูครับฝั่งนู้นรีบจบเลยครับพงคีปเนี่ยยังไม่เข้ารีบตีเลยนะครับแตกเรียบร้อยครับผมแพ้นะครับนะผมพลาดทีเดียวแพ้เลยนะครับนะ นี่แหละนะครับ นี่คือ rank Commander นะครับ IV นะของผมอยู่ระดับ IV ก็คือระดับ 4 นั่นแหละนะครับนะก็คือมันควรจะเล่นเป็นกันได้แล้วนะครับแต่มันก็ยังมีคนเล่นไม่เป็นอยู่นะครับเล่นไม่รู้เรื่องนะครับเอาแต่ใจนะครับกูอยากจะเล่นตำแหน่งนี้กูก็เล่นนะครับมึง ได้ support ก็อยากเล่น carry อะไรเงี้ยนะครับนะ โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับคลิปแรกเนาะนะครับก็ คุณภาพอาจจะกากนิดหน่อยนะครับผมให้พีนะเกมนี้นะครับแบกไม่ไหวจริงๆนะครับโอเคนี่คือผมมาดูข้อมูลนะครับนะ นี่คือฝั่งผมเนี่ยนะครับ Diamond 2คนฝั่งนู้น3คนนะครับอันนี้คือ3คนเลยนะครับแล้วคราวนี้ผมมาดูฝั่งผมครับดูมันเชิญมาอีกแล้ว ดูฝั่งผมครับลอเรียวครับ Diamond 3เอลสุ Commander IV ครับ อันนี้ก็ V นะครับส่วนยอนเป็น Diamond 2นะครับนะฝั่งนู้นมีทั้ง3คนเลยนะครับ นะ นี่แหละก็ประมาณนี้นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ